สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้อากาศร้อนๆ หาอะไรกินค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ นั่งกินน้ำแข็งใสไป น้ำแข็งใส ไม่ใช่น้ำแข็งใสนะคะ น้ำแข็งทุบค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ว่าจะไลฟ์ตั้งแต่เช้า <coughs> น้องแมวค่ะ <coughs> เจ้ามาค่ะ คลอดลูกค่ะ ออกมาสามตัว แต่น่าเสียใจ <laughs> น้ำแข็งใส beer benja ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ อ๋อ พูดผิด ต้องเรียกว่าน้ำแข็งทุบค่ะ นี่ค่ะ ใส่รางใส่อ่างมาเลยค่ะ น้ำ น้ำแข็งทุบค่ะ ไม่ได้ไปร้านค้าค่ะ ก็มีน้ำแข็งหลอดอยู่ ก็ใช้น้ำแข็งหลอดทุบค่ะ ห่อผ้า ห่อผ้าสากตำค่ะ ครกหินนะคะ <laughs> อยากกินอะไรเย็นๆ อากาศร้อนๆ ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจนไม่อยากไปไหนเลยค่ะ อุ๊ย มาสวัสดีตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ได้เปิด <laughs> สวัสดีค่ะ คุณวายัน ดีจ้า คนสวย <laughs> น้ำแข็งใสน่ากิน ไม่ได้ใสค่ะ ท่านบายัน น้ำแข็งทุบค่ะ ใช้ครกหินทุบเลยค่ะ <laughs> ตำเหมือนน้ำพริกเลยค่ะ เอาห่อ ห่อผ้าขาวแล้วก็ตำจ้ะค่ะ ใส่น้ำเฮลบอยแล้วก็นม <laughs> นม นมข้นค่ะ ง่ายๆค่ะ กินได้ด้วย <coughs> ร้อนค่ะ ร้อนไหมคะท่านบายัน <laughs> ว่าแต่ไลฟ์ตั้งแต่เช้าแล้ว มัววุ่นอยู่กับแมว แมวคลอดลูกค่ะ ไม่เข็ดเรื่องแมว อากาศร้อน สบายสบายเลย <laughs> ร้อนตัวแต่เย็นใจค่ะ เพราะว่า ได้น้ำแข็งใส <laughs> อ่างเบลอเลย ใจอยากจะทุบให้เต็มเนี่ยค่ะ เต็มอ่างเลย ทุบไม่ไหว ร้อนตับแตกช่วงนี้ มาค่ะ มาทานด้วยกันจะได้ไม่ร้อนค่ะ หวานชื่นใจ ข้าวเหนียวลำ ข้าวเหนียวเปียกลำไยหมดยังคะ เอามาใส่น้ำแข็งใสได้นะคะ อื้อหือ ชื่นใจค่ะ ชื่นใจจริงๆค่ะ พัดลมก็เปิดขึ้นสูงไม่ได้ต้องกดลงต่ำ น้องแมวค่ะ ท่านบาหยัน น้องแมวไปคลอดลูกในตู้เสื้อผ้าแม่ แม่ไม่ให้อยู่ค่ะ ก็เลยวุ่นเลยค่ะ วุ่นจัดหาที่อยู่ เอามาอยู่ในตะกร้าในห้องก็ไม่อยู่ค่ะ เขาก็จะคาบกลับไปที่เก่า แม่ก็ไม่ให้อยู่ ผลสุดท้ายเบียร์ต้องสละตู้ ชั้น ชั้นเสื้อผ้าตัวเองค่ะ ด้านนี้ค่ะ ชั้นเสื้อผ้ารกๆของ beer benja เนี่ย เบียร์เบญจาแหวกแหวกแล้วก็จับ จับพับไว้ดีๆ beer benja จับถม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 แล้วก็แหวกเป็นช่อง ให้แมวอยู่ค่ะ ถึงได้อยู่ได้ ไม่งั้นแกจะคาบ เสียไปตัวนึงเลยค่ะ ท่านบาหยาน สวัสดีค่ะ คุณหนูลำไย สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาทานน้ำแข็งทุบด้วยกันค่ะ ไม่ใช่น้ำแข็งใสนะคะ น้ำแข็งทุบค่ะ ใช้ครกหินทุบแล้วค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ ชื่นใจค่ะ หวานชื่นใจเลยค่ะ ถ้ามีข้าวเหนียวเปียกลำไยใส่นะคะ ชื่นใจ <laughs> กินอะไรแปลกๆอีกแล้ว อร่อยค่ะ หวานน้ำเฮฮูบอยกับ นมข้นค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ เล่นเป็นอ่างเลยนะคะ พี่หนูสวัสดีค่ะ <coughs> ร้อนๆเหมาะมากครับ ของเย็นๆใช่ค่ะ อยากกินตั้งแต่เมื่อคืนเลยแล้วค่ะ <laughs> เห็นท่าน ท่านใบหยานกินข้าวเหนียวเปียกอยากกินน้ำแข็งใสเลยค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ร้อนมากค่ะ อากาศร้อน กินข้าวอะไรไม่ลงเลยค่ะ เย็นชื่นใจนะคะ น้องใบหยานสวัสดีครับ จากคุณหนูนะคะ ได้อะไรทานกันยังคะ กินข้าวเที่ยงกันยังเอ่ย ข้าวเช้ายังเอ่ย ตื่นยัง ตื่นนานยังคะท่านใบหยาน ท่านคุณหนู เมื่อคืนอยู่ได้แค่เที่ยงคืน <laughs> หลับม้อยเลยค่ะ หลับตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งแล้วค่ะ แต่หลับหลับตื่นตื่นได้ก็ฟังอยู่ ฟังจนแบบว่า ไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็เลยต้องขอตัวนอน สวัสดีครับน้อง beer benja และทุกๆคนครับจากคุณกิติศักดิ์นะคะสวัสดีค่ะท่านกิติศักดิ์ ข้าวเหนียวเปียกอร่อยฝุดๆจ้าพี่หนู ต้องอร่อยอยู่แล้วฝีมือท่าน บาหยันน่ะ อากาศร้อนไหมคะร้อน อย่าบอกนะคะว่าไม่ร้อนนั่งห้องแอร์ สวัสดีค่ะอาเปียก <coughs> ไม่เป็นไรจ้าง่วงก็นอนได้ มาแย้วน้องเบียร์คนสวยอุ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> มากินน้ำแข็งทุบกันค่ะนี่ค่ะน้ำแข็งทุบนะคะไม่ใช่น้ำแข็งใส ใช้ผ้าขาวบางห่อแล้วก็ทุบในครกเลยค่ะครกหินนะคะใครทำได้มั้ง <laughs> ใครทำได้มั้งคะคุณกิตติศักดิ์ดีค่ะ วันนี้มีลูกแมวจะอวดด้วยลูกแมวออกมาสามตัวแต่เสียไปหนึ่งตัวค่ะ เกิดอุบัติเหตุกับลูกแมวค่ะ beer benja มัวแต่ไป สไลด์หมูอยู่ค่ะ beer benja จะกินหมูกระทะเย็นนี้ก็เลยขี้เกียจออกไปที่ร้านค่ะก็เลยทำเองเลย ไปนั่งสไลด์หมู ออกกลับเข้ามาคือลูกแมวตกลงมาตายเลยค่ะเสียใจมากเลย มาแท็กมาทักแล้วจะไปอาบน้ำเปิดไว้อยู่เด้อครับน้องเบียร์ขอบคุณค่ะอาเปียกท่านอาเปียกสวัสดีค่ะ <coughs> คุณกิติศักดิ์ดีค่ะจากท่านบาหยันนะคะพี่กิตดีค่ะ กิติศักดิ์สวัสดีครับดีจ้าน้องบาหยันอาเปียกสวัสดีครับจากท่านลำไยนะคะ ลำไยคุณหนูค่ะ ลำไยนี่ชื่อภรรยาอ๋อไม่ใช่ลำไยนี่คือชื่อผลไม้ในสวนใช่ไหม <laughs> นึกว่าชื่อภรรยา ไอ้หนูดีครับ จากท่านอาเปียกนะคะ ทำไมเพิ่งอาบน้ำคะท่านอาเปียก อาบน้ำกลางวันด้วยเหรอคะ เพิ่งตื่นเหรอคะ หืมหวาน